เออใช่ใช่เว้ยเว้ยเว้ยไหนพ่อคนไหนลูกเว้ยเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กดีกว่าลองทายดูซิคนไหนพ่อกับลูกถูกให้ยี่สิบ
เหี้ยแพงจัด
คุณเสร็จผมแล้ว คุณเสร็จผมแล้วสองคนพ่อกับลูก
โอ้โหเหี้ยหัวเราะกวนส้นตีน
ไม่ทายได้ให้ยี่สิบคนไหนพ่อลูก
หัวเราะกวนส้นตีน
แต่การหารือร่วมกันระหว่างทางสรสกับตัวแทนของกกตเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ
ถามป้าป้องรู้ข้าวว่าก่อน
จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดครับ
ข้าวเตรียมมีคนหุงข้าวจะไป
หืม
วันนี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งร่วมกันแถลงข่าวพร้อมด้วยร้อยตำรวจ
วันนั้นแดง
กินหมดหม้อหรือมั้ง
เอกเฉลิม ผู้อำนวยการสรส
ป้าป้องมีข้าวเหลือเปล่า
ไม่เอา
โดยยืนยันว่านับจากนี้สรสและกกตจะประสานการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นกกตนั้นจะทำงานอย่าง
อ๋อ นิดเดียวไม่เอามันบอก
บ้าน
เต็มที่ โดยหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากฝ่ายการเมืองอย่างเต็มที่เช่นกัน
ตักมาขายไม่ทันเธอก็ได้กินมันไป
เรื่องนี้เองทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็บอกว่าพร้อมสนับสนุนกกตโดยจะให้ตำรวจสนับสนุนการขนหีบและบัตรเลือกตั้งแทนไปรษณีย์และจะให้ตำรวจไปประจำที่หน่วยเลือกตั้งก่อนการลงคะแนน 7 วัน เพื่อป้องกันการปิดล้อมของมวลชน ส่วนการกำหนดวันเลือกตั้งเพื่อทดแทนในหน่วยเลือกตั้งที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เมื่อวานนี้รวมไปถึงการกำหนดวันเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด。